ช่วยกันครับ ข้าวของราคาแพง อาหารกลางวันนักเรียนก็ไม่ขึ้นราคานะครับวันนี้ นักเรียนจากโรงเรียน วัดกุนน้ำใสครับ มาเก็บผัก เก็บกะเพรา หนูสาไหนขอดูหน่อยกะเพรา ครับ โหเก็บ ได้เยอะเลยนะเนี่ย นักเรียนกี่คนครับหนูสา เท่าไหร่นะ
42 คน
42 คนแล้วเก็บกะเพราไปทำอะไรครับ
ผัดกะเพราค่ะ
ผัดกะเพราหมูหรือไก่ครับ
หมู
ดังๆหน่อยครับ
หมูค่ะ
หมูค่ะ อยู่ชั้นไหนแล้วครับ
ป.4 ค่ะ
ป.4 นะครับ ทำกับข้าวเองไหมเนี่ยหรือเก็บเฉพาะกะเพรา
กินข้าวกะเพราค่ะ
อ๋อเก็บเฉพาะกะเพราค่ะ <laughs> ช่วยๆกันนะครับมีกะเพราแล้วก็ พริกด้วยไหม หรือพริกมีแล้วนะครับ อาหารกลางวันตอนนี้ พืชผักสวนครัวเครื่องปรุงต่างๆก็ราคาสูงขึ้นน้ำปลาน้ำพริก ราคาสูงขึ้นมากครับตรงไหนช่วยกันประหยัดได้ก็ ช่วยๆกันครับ กะเพรา1ถุงครับ วันนี้มาเอากะเพราโดยเฉพาะนะครับ นี่เดี๋ยวเม็ดแก่
เมนูนักเรียนผัดกะเพรา
ๆเม็ดแก่ๆแบบนี้ร่วงเดี๋ยวรอไปโรยไว้ เอาไว้ให้น้องๆมาเก็บกันนะครับ
พอแล้ว
รดน้ำบ่อยๆก็งอกเองครับ ปลูกง่ายๆกะเพรานะครับ ปลูกเยอะๆได้แบ่งปัน โอเคครับ อ้าวน้องหนู <laughs> หนูสาบ๊ายบายหน่อยสวัสดีหน่อยโอเคครับบ๊ายบายครับฝากติดตาม ช่องนายปอพอเพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะนะครับ เช้านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ